ธัมมปริยายะ หันธรรมยังธัมมปริยายะคาถาโยปนามะเส
สัตตามาริสันติ มารณังตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจะต้องตาย เพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบ ชา รังปิปัตตวามรณัง เอวังธัมมาหิปานิโน แม้จะอยู่ได้ถึงชาราก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลาย ย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา ยามะกังนามรูปัญจา อุโภ อัญโย ยานิสาสิตา ก็ นามและรูปคือกายกับใจ ย่อมอาศัยกันอยู่เป็นของคู่กัน เอกัสสมิงพิชมานัสสมิง อุโภ พิชันติปัจจย ติ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแตกสลาย ทั้งสองฝ่ายก็สลายไปด้วยกัน ยาทัปปิอัญญตาลังพิชัง เขเตวุตังวิโลหติ เปรียบเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่หว่านลงแล้วในพื้นแผ่นดิน ย่อมงอกขึ้นได้ ปัทวีลาสัญจา คัมมา สิเน อันจ ตาทุพยัง เพราะอาศัยรถแห่งแผ่นดิน และเชื่อในยางแห่งพืชนั้นนั้น เอวังคันธาจะธาตุโย ชาจายตนาอิเม ขันธ์ทั้งห้าและธาตุทั้งหลาย พร้อมทั้งอายตนะทั้งหกนี้ก็เหมือนกัน เหตุงปฏิจสัมภูตา เหตุพังคานิโรชาเล อาศัยเหตุจึงเกิดขึ้นได้ เมื่อเหตุนั้นแตกสลายก็ย่อมดับไป ยาทาหิอังคสัมภาลา โหติสัทโทระโทอิติ เปรียบเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกัน คำเรียกว่ารถ
ก็มีขึ้นได้
เอวังคันเทสุสันเตสุ โหติสัตโตติสัมมาติ เมื่อขันธ์ทั้งห้ายังมีอยู่ก็เหมือนกัน คำสมมติว่าคนและสัตว์ก็มีขึ้นได้
อุโภปุญญัญจะปาปัญจา
ยังมัจโจกุรุเตอิทา เมื่อผู้ที่ตายไป ทำบุญและบาปใดใดในโลกนี้แล้ว ตาหิตาสาสกังโหติ ตันจะอาทายคาชติ บุญและบาปนั่นแล ย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้ เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน ตังจัสสะอนุคังโหติ ชายาวาอนุปายินี บุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น สัทธายาสีเลนะ จาโยปวัตตติ ผู้ใดเจริญด้วยศีลและมีศรัทธา ปัญญายาจาเค นา สุเตนะจุพยัง เป็นผู้มีปัญญาสดับศึกษาในการเสียสละ โส ตาทิโสสัพปุริโส วิจักขโน บุคคลผู้เป็นสัตตบุรุษ เป็นผู้เฉียบแหลมเช่นนั้น อาทิยาติสารามิเทวะอัตตโน ย่อมเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตน ในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้ อาเชวากิจจมาตปัง โก ชัญญามรณังสุเว ความภาคเพียรในสิ่งดีงาม เป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะ มาเสเนนามัจจุนา เพราะการภาคเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังภูเตสุเปยเตสุ สาธุตัทธาสุเปขนา เมื่อสังขารเหล่านั้นต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน การวางเฉยในสังขารเสียได้ ย่อมเป็นการดี อาปิเตสังนิโรธายา ปฏิปัตตยาติสาธุกา อาหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ ยิ่งเป็นการดี สัพพังสัมปาทนิยานิ อาปมาเทนะสัพพทาติ กิจทั้งสิ้นนี้จะพึงบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ ด้วยความไม่ประมาททุกเมื่อเท่านั้นแล ดังนี้
สาธุ อนุโมทนาอย่างยิ่ง